หนึ่งสัปดาห์ก่อนฉันเช่าห้องนี้ในตึกผีดังของที่นี่ เพื่อหวังว่าจะถ่ายภาพที่ไม่ปกติ มันเริ่มอีกแล้ว คราวนี้ต้องบันทึกไว้ให้ได้ บันทึก บันทึกด้วยนะ อ่ะ เราเก็บกล้องกันก่อน กด E ตัวละครเราถือกล้องแล้ว เฮ้ย อันนี้คือห้องน้ำสาธารณะ โอ้โห แล้วใครเขาจะมานั่งขี้ตรงนี้ นี่ที่เขาบอกว่าประเทศจีนห้องน้ำเนี่ยเปิดอาซาอย่างนี้คือของจริงใช่ไหมไม่มีประตูปิดนะเนี่ย คือเข้ามาก็พร้อมที่จะเห็นคนนั่งอาซาตรงนี้เลยทุกคน <laughs> พระเจ้า โดนผีหลอกนะ <laughs> ไม่นะเอาโดนแอดหลอกก่อนแล้วกันนะ ไง เฮ้ยมันทำไมมึงชอบปิดไฟฉายเนี่ย เฮ้ย ก้มทำไมวะ หันหลังมาดูอ้าย เฮ้ย เนี่ย <laughs> คุณพระ เอ๊ยังไง ฮะ what เสียงอะไรอะคุณพระ โอเค เก็บกล้องก่อน โอ้เออ <gasps> เฮ้ย อันนี้เราปะอันนี้เราใช่ปะ คือมันให้เราดูวิดีโอ <gasps> มีคนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ขนลุก มันอยู่ในห้องรอเราเลยอ้า เฮ้ยทำไรอะ ไป มันจะสิงร่างเราใต้เตียงเหรอ เลือดเต็มอ้า อ้า อ้า ไอ้ห่าอนาถจริงตายคาห้องน้ำเลย